ไปครับผม นี่ครับ ขับวนรอบๆ ผมจะลอง test ด้วยนะ ไม่รู้มันได้ยินหรือเปล่าเนี่ย ผมกลัวลมเข้ากล้องเลย นี่ครับ รถผมก็ใส่ท่อหนูลำลูกกานะครับ สั่งตรงจากคิงบุรีรัมย์ครับผม ผมว่าจะกลับมาทำคลิปแบบจริงจังแล้วไม่มีตังค์ซื้อ GoPro ใช้โทรศัพท์ iPhone 6 ถ่ายไปก่อนนะครับผม นี่ครับ ว่าจะทำ YouTube แบบจริงจังนะท่านผู้ชม โหฝนจะตก ผมกลัวลมแม่งเข้ากล้องว่ะท่านผู้ชม นี่ครับ ไปไปไป รถผมทำ58จาก3มาแล้วครับผม เย็ดแม่งฝนตก โอ้โห จริงเนี่ย เฮ้ย สวยว่ะ เดมอน 150ไว้เจอกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ